สภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภู นำโดยนายเกรียงไกรไทยอ่อน ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภู จัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดหนองบัวลำภูปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมชุมชน สอง การแก้ไขปัญหาภัยพิบัติภาคการเกษตร สาม การประกันความเสี่ยงผลผลิตทางเกษตรกรรม สี่ การคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม ห้า การปกป้องสินค้าเกษตรไทยจากสินค้าต่างประเทศ หก การจัดสวัสดิการเกษตร เพื่อนำเสนอต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติต่อไป สภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภู นำโดยนายเกรียงไกรไทยอ่อน ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภู จัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดหนองบัวลำภูปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมชุมชน สอง การแก้ไขปัญหาภัยพิบัติภาคการเกษตร สาม การประกันความเสี่ยงผลผลิตทางเกษตรกรรม สี่ การคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม ห้า การปกป้องสินค้าเกษตรไทยจากสินค้าต่างประเทศ หก การจัดสวัสดิการเกษตร เพื่อนำเสนอต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติต่อไป